คุณผู้ชมหลายๆท่านนะคะก็คงจะได้ยินคำว่าตลาดหุ้นนะคะ
ค่ะ
แต่หลายๆคนเนี่ยอาจจะมองว่าเรื่องเกี่ยวกับตลาดหุ้นหรือว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นเรื่องที่ไกลตัวนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณผู้ชมอยากรู้เรื่องนี้มากขึ้นเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันนะคะ กับพี่กิตนะคะในช่วง What's Up Money ค่ะ เช่นเคยค่ะ
ค่ะ
วันนี้พี่กิตก็อยู่กับเรานะคะ ขอต้อนรับพี่กิตกิติชัย เตชะงามเลิศค่ะ
สวัสดีครับคุณปอ
สวัสดี
สวัสดีค่ะพี่
ครับสวัสดี
ค่
กิต
ครับคุณ
ะ
ค่ะ
แอนจี้ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราก็ได้พูดคุยเรื่องภาษีนะคะการยกเลิก
ค่ะ การออมเงินค่ะ
ใช่ออมเงินนะคะและแต่วันนี้นะคะจีก็ได้ยินมาว่าพี่คิดเนี่ยเขาจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับตลาดหลักทรัพย์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากให้พี่
ถามเลยค่ะ
ครับ
ใช่เลยค่ะขอ
เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าตลาดหุ้นเนี่ยขึ้นมาค่อนข้างเยอะ
เข้าประเด็นเลยค่ะ
จนแบบว่า พอทุกคนได้กำไรจากตลาดหุ้นก็ไปพูด ให้ญาติพี่น้องเพื่อนฝูงกัน
ค่ะ
ก็ทำให้มีคนที่เริ่มสนใจที่จะลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยมากขึ้น
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าตั้งแต่ต้นปีนี้เป็นปีแรกที่ตัว นักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาตลาดทรัพย์เนี่ยโดยจากข้อมูลจากตลาดทรัพย์แจ้งว่า
ค่ะ
มีนักลงทุนหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมาเยอะมากเป็นเยอะทำสถิติมากที่สุดตั้งแต่ตั้งตลาดหลักทรัพย์มาเลย
เยอะค่ะ ค่ะ
อาจจะเป็นสาเหตุจากว่าถ้าเราไปดูเนี่ยย้อนหลังเนี่ยจะเห็นว่าดัชนีหุ้นเนี่ยขึ้นมาต่อเนื่องยาวนานมากนะครับเรา
อืม
ลองมาดูกราฟที่ 1 ดีไหมครับ จะได้เห็นว่า
ค่ะไปดูกันเลย
ตัวผลตอบแทนจากตลาดหุ้นขึ้นมายังไงครับ
โอ้โห
เนี่ย เราจะเห็นว่าหุ้นเนี่ยขึ้นมาตลอดเลยจากเมื่อปี 2541 เนี่ย
ค่ะ
นี่ดัชนีอยู่แถวประมาณ 204 จุด
อืม
ขึ้นมาถึงเมื่อปีที่แล้วเนี่ย 1,650 จุด
โอ้ ขึ้นมาหลายเท่ามากค่ะ
ขึ้นมาจริงๆแล้วจาก 204 ไป 1,650 ก็ขึ้นมาประมาณ 1,400 กว่าจุด
ค่ะ
นะครับ ถ้าคิดเป็นผลตอบแทนก็ได้ประมาณ 10 แบบทบต้นเลยนะฮะ ก็ได้ 15% กว่าๆต่อปี
อืม
แล้วอย่าลืมนะครับ เราถือหุ้นในบริษัทหลักทรัพย์ที่จดทะเบียนในตลาดทรัพย์เนี่ย
ค่ะ
บริษัทพวกนี้เวลา ทุกปีเขามีการจ่ายปันผล
ค่ะ ใช่ค่ะ
บางปีจ่ายมากหน่อย บางปีจ่ายน้อยมันหน่อยนะฮะ หรือบางบริษัทจ่ายมากหน่อย บางบริษัทจ่ายน้อยหน่อย แต่โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยปีแต่ละปีเนี่ยบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็จ่ายปันผลปีละประมาณ 3-4%
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเราเอา
ซึ่งก็เยอะกว่าฝากแบงค์ค่ะ
เยอะกว่าก็พอๆกับฝากแบงค์นะฮะแต่
ใช่
มารวมกับราคาของตัวหุ้นที่ขึ้นมาอีก ถ้าเอาดัชนีตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นบรรทัดฐานขึ้นมา10ประมาณ10 10 14 15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยขึ้นมาประมาณ 15% กว่าๆ
ค่ะ
ค่ะ
บวกอีก 3% 3-4% ของตัวเงินปันผลก็เป็นประมาณ 18-19% ต่อปี
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นผลตอบแทนขนาดนี้เมื่อเทียบกับเราไปฝากธนาคารเนี่ยโอ้โหเราได้แค่ 3% ต่อปี
อืม
ใช่นานเกิน
3% ต่อปีแล้วยังต้องเสียภาษี ตัวดอกเบี้ยเงินฝากอีกถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะใช
ใช่ค่ะ
่
15% หักหน้าที่จ่ายก็ 15% อีกเพราะฉะนั้นได้รับเน็ตจริงๆก็อาจจะเหลือประมาณ 2% กว่าๆเกือบ
ค่ะ
3% เท่านั้นเอง
อ่า
ค่ะ
พอคนเห็นว่าโอ้เราเล่นหุ้นนี่เราได้ผลตอบแทนดีกว่านี้ดีกว่าที่จะฝากธนาคารก็เลยมีคนสนใจมาลงทุนในตลาดหุ้นมากมาย
อ่า อันนี้ก็เป็นแรงจูงใจค่ะ
คนสนใจ คนสนใจที่จะซื้อหุ้นเขาเรียกนะคะหุ้น
ประเภทไหน
ประเภทไหนใช่
ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วหุ้นเนี่ยในตลาดทรัพย์เนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นหมวดหมวดมันมีหลายหมวดมากก็จริงๆแล้วในแต่ละปีเนี่ย หุ้นในแต่ละหมวดเนี่ยก็มีความน่าสนใจแตกต่างกันนะครับแบบบางปีเนี่ยอย่างปีเนี่ย เราจะเห็นว่าราคาน้ำมันเนี่ยตกลงมาค่อนข้างเยอะ
ใช่
โหจาก ช่วงปี ตอนที่บูมบูมเนี่ย ราคาน้ำมันเคยขึ้นถึง120เหรียญ
ค่ะ
ต่อแบเรล
ต่อบาร์เรลใช่ไหม
ค่ะ
แล้วพอมา ตอนเนี้ยเมื่อเร็วๆเนี้ยวันสองวันที่ผ่านมานี่วันพฤหัสหรือวันศุกร์ที่ผ่านมานี่ลงไปเหลือ60กว่าเหรียญ
ใช
ต่อบาร์เร่ลเราจะเห็นว่าลงมาเกือบครึ่งหนึ่งเลย
อืม
งั้นทำให้ปีนี้กลุ่มพลังงานเนี่ย
ค่ะ
ก็ มีผลประกอบการไม่ค่อยดีแต่ว่ามีช่วงหลังๆมาเองที่ว่าพอตั้งแต่ต้นปีมาตัวกลุ่มเนี้ยมัน
ค่ะ
ราคาหุ้นไม่ค่อยไปไหนหรือเผลอๆตกลงมาอีกด้วยซ้ำไปเมื่อเทียบกับดัชนีตลาดทรัพย์ก็เลยมีหลายคนเริ่มรู้สึกว่า ราคามันถูกแล้ว
ไปลงทุน
ก็เลยช่วงหลังก็มาช้อนซื้อก็เลยขึ้นมาหน่อยนึงนะครับทีนี้เรามาดูกราฟที่2ดีไหมครับดูว่า
ก็ช้อนซื้อค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เราจะได้เห็นว่าผลตอบแทนของดัชนีตลาดทรัพย์เป็นอย่างไรบ้างนะครับเนี่ยอันนี้เป็นกราฟอันนี้
ดูเลยนะคะ
เป็นให้เราเห็นว่าในช่วงระยะเมื่อกี้เราพูดถึงระยะยาว14-15 ปีใช่ไหมเราพูดถึงระยะสั้นก็เหมือนกันอย่างเมื่อปี
ค่ะ
2008นะฮะ2008 ก็คือ 2551 นะตอนนั้นดัชนีตลาดทรัพย์อยู่ที่380
ค่ะ
จุด
ค่ะ
แล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆแต่เราจะเห็นแล้วว่าไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง 1,650 จุดเมื่อปีที่แล้วเราก็จะเห็นว่าผลตอบแทนเนี่ย
ค่ะ
ไม่ว่าระยะยาวระยะสั้นเนี่ยก็ค่อนข้างดีเนี่ยเพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้แบบว่า เนี่ย คนทุกคนที่มาลงทุนในตลาดหุ้นส่วนใหญ่จะได้กำไรกันทั่วหน้า
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยทำให้แบบว่า มีคนอยากจะเข้ามาลงทุนในตลาดทรัพย์เยอะแยะแต่ว่า
ค่ะ แต่ว่าค่ะอ่าใช่
ครับผม แต่ว่าการที่จะเข้าลงทุนในตลาดทรัพย์เนี่ยเมื่อกี้เราพูดถึงแบบผลดีแต่ตอนนี้เราก็
มาดูข้
ยังมีผลร้ายด้วยเหมือนกันนะครับว่า
อเสี่ยงค่ะ ผลตอบแทนสูงก็ผลความเสี่ยงสูงเหมือนกันเนาะค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครับแต่ว่าก่อนที่จะไปผลตอบแทน ตัวไม่ดีปุ๊บผมอยากให้ดูของปีนี้ก่อน
อืม ค่ะ
เราดูกราฟที่3ของปีนี้ก่อนเราจะเห็นว่าปีนี้ ดัชนีตลาดทรัพย์เนี่ยไอตัว เวลาตลาดหุ้นไม่ดีเนี่ยมันก็น่ากลัวเหมือนกัน
ตกน่ากลัวมากเลยนะ
น่าเห็นไหม
วูบเลย
เราที่เห็นด้านซ้ายมือเนี่ยดัชนีเคยขึ้นไปทำจุดสูงสุดที่ 1,789 จุด
อืม
1,789 นะฮะแล้วก็มาตกลงมาเหลือ 204 จุด โดยระยะห่างกันประมาณแค่ประมาณ 4 ปีเอง
ค่ะ
ลองคิดดูนะครับว่าถ้าเราลงทุน ด้วยเงิน100 บาทตอนที่ดัชนีตลาดทรัพย์สูงสุดตรง 1,789 ภายใน
เงินวูบไปเลยนะคะ
4 ปีตอนที่มันตกลงมาเนี่ยเงิน100 บาทเนี่ยเหลือแค่
<laughs> ค่ะ
12 บาท
ใช่
งั้นเราจะเห็นว่า ตลาดหุ้นเนี่ยมันมีทั้งโอ้โห
ค่ะ
ผลกำไรที่หอมหวน
มันผันผวนนะคะใช่ค่ะ
มันมีความผันผวนสูงเพราะฉะนั้นเวลาขาดทุนนี่ก็โอกาสขาดทุนมหาศาลก็เป็นไปได้
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมีทั้งข้อดีข้อเสียแล้วอย่างที่รู้ๆกันว่า high risk high return อยู่แล้วหลายๆคนเนี่ยก็อยากรู้ว่าถ้าสมมุติว่าจะลงทุนตลาดหุ้นเนี่ยก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเพื่อที่จะป้องกันความเสี่ยงของตัวเราค่ะ
ครับผมครับ ครับคือการที่เราจะป้องกันความเสี่ยงก็คือเราต้องเรียนรู้
ค่ะ
วิธีการลงทุนที่ถูกต้องแล้วเราต้องเข้าใจว่าบริษัทที่เราลงทุนเนี่ยเขาเป็นบริษัททำธุรกิจอะไร
อืมค่ะ
แล้วก็มีปัจจัยอะไรบ้างที่จะมากระทบกับผลประกอบการเขาได้บ้างแล้วก็ต้องคอยติดตามงบการเงินของบริษัทต่างๆที่ประกาศมาทุกไตรมาส
ค่ะ อืม ค่ะ
และติดตามข่าวสารข้อมูลนะครับว่า บริษัทเหล่านั้นเนี่ยเขามีข่าวประกาศออกมาอะไรบ้าง
อืม
นอกจากเราติดตามข่าวของเขาแล้วต้องดูข่าวของคู่แข่งด้วยนะครับแต่นี้เราไปดูกราฟที่4แล้วเราจะได้เห็นว่าดัชนีตลาดทรัพย์เนี่ยปีนี้ตั้งแต่ต้นปีมาเป็นยังไงบ้างนะครับเราจะเห็นเลยว่าตั้งแต่ต้นปีมาเนี่ย
ค่ะ โอเค
ตอนถ้าดูวันที่6มกราเนี่ยดัชนีต่ำสุดอยู่ประมาณพันเกือบ
ค่ะ
1,200นะฮะแล้วก็ไต่ระดับขึ้นมาเรื่อยๆจนถึง เมื่อเดือน2เดือนที่แล้วเนี่ย1,600 จุด
อืม
นะเราจะเห็นเลยว่าดัชนีตลาดทรัพย์เนี่ยมันก็ขึ้นมาประมาณสัก 20% ได้เลย
ค่ะ
ถือว่าเป็นผลตอบแทนที่ค่อนข้างดีเพราะเวลาผ่านไปแค่ประมาณแค่9เดือน10เดือนเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
ได้ผลตอบแทนระดับนี้นี่ถือว่า
ใช่ ค่ะ
ดีกว่าฝากธนาคารตั้งประมาณสัก
แน่นอน
6-7 เท่าด้วยซ้ำไป
ใช่ ค่ะ
นะครับ
แล้วโบรกเกอร์ที่เราจะใช้อะค่ะเราควรจะดูยังไงอะค่ะเพราะพอดีอยากจะเปิดใช่เราที่อยากจะเปิดบัญชีอย่างเงี้ยเรา
เราจะเลือกยังไง ค่ะ เปิดพอร์ต
อ๋อ
ควรจะเลือกยังไง
ค่ะ
เราควรจะเลือกพอร์ตเขาไหมคะหรือว่าเราต้องถาม
จริงๆแล้วมันจะมี โบรกเกอร์หลาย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 โบรกที่เขาเปิดให้บริการอยู่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวสักพักหนึ่งก็จะมีขึ้นที่หน้าจอว่ามีบริษัทหลักทรัพย์
อืม
อืมค่ะ
อะไรบ้างที่แล้วก็มีเบอร์โทรศัพท์ให้พร้อมเลยแต่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะดูแล้วก็สามารถที่จะเลือกได้ว่าจะอยากสนใจจะใช้บริการบริษัทหลักทรัพย์
อะไรบ้างอะค่ะ
ค่ะ
ไหนอาจจะใช้ความสะดวกจากบริษัทหลักทรัพย์ที่อยู่สาขาที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้
อืม
หรืออาจจะดูจากชื่อเสียงของบริษัทหลักทรัพย์ที่แบบเป็นชื่อเสียงที่แบบดูแล้วบทวิเคราะห์เขา
ค่ะ
ดูอ่านแล้วรู้สึกว่าเขาน่าเชื่อถือมากกว่าแล้วก็ใช้
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นลูกค้าเขาก็ได้นะครับ
โอเคค่ะก็มีกราฟอีกกราฟหนึ่งนะคะมาให้พี่กิตช่วยอธิบายค่ะมาดูกันเลยค่ะ
เป็นกราฟที่5 นะครับกราฟที่5เมื่อกี้เราพูดถึงกรณีตลาดหลักทรัพย์แล้วแต่นี้เรามาพูดถึงหุ้นรายตัวอย่างหุ้นตัวนี้เป็นหุ้นที่ผมเคยลงทุนไว้
ค่ะ ค่ะ
เมื่อประมาณหุ้นบริษัทไทยพาณิชย์ประกันชีวิตนะครับเมื่อประมาณ
คุณ
ค่ะ
7-8 ปีที่แล้วเนี่ย
โอ้โห
ผมซื้อตอนนั้นราคาหุ้นตก70 บาทเราจะเห็นเลยตรงด้านซ้ายข้างล่าง
ช้อนซื้อช้อนซื้อค่ะ
70 บาทเนี่ยแล้วก็เวลาผ่านไปประมาณสัก7 ปีกว่าๆปีที่แล้วเนี่ยหุ้นตัวนี้ขึ้นไปถึง 1,210 บาทเลย คิดดูสิครับว่าจาก70
โอ้โห
บาทไป 1,210 บาทเนี่ยบวกกับเงินปันผลที่ผมได้ที่ผมถือมา7
กี่เท่าคะเนี่ย
ปีกว่าได้ปันผลไป124 บาท เอาแค่เงินปันผลก็มากกว่าเงินที่เราซื้อหุ้นตัวนี้ละ 70 บาท่
ใช
นะเพราะฉะนั้นถ้า70 บาทที่เราเอาเงิน70 บาทถ้าสมมติคุณปอคุณแองจี้เอาเงินไปฝากธนาคาร 70 บาทฝากดอกเบี้ย
ค่ะ
3% 7 ปีกว่าเนี่ย
7 ปีก็ไม่เท่าไหร่ค่ะ
ก็เพิ่งจะได้ประมาณสักเงินอาจจะรวมไปก็ประมาณร่วม100 บาทแค่เอง
อืม
ยังเราได้เงินปันผลก็124 บาทละเงินปันผลยังมากกว่าดอกเบี้ย
ค่ะ อืม
และยังไม่นับถึงราคาหุ้นที่ขึ้นมาอีกจาก 70 บาทไปที่พัน
อืม ค่ะเป็นพัน
ขึ้นไปถึงที่1,210 บาท
โอ้โห
รวมแล้วคือผลตอบแทนจากระดับราคาหุ้นที่ขึ้นมา
ค่ะ
บวกกับเงินปันผลเนี่ยผลตอบแทนประมาณ 1,700 กว่าเปอร์เซ็นต์
อันนี้ก็เป็นการถือระยะค่อนข้างยาวนิดนึงนะคะ7 ปีค่ะ
ใช่ครับคือ ถูกต้องครับ การลงทุนในหุ้นเนี่ยผมแนะนำเสมอว่าควรจะเป็นการลงทุนระยะยาวเพราะว่าตลาดหุ้นมีความผันผวน
อืม ค่ะ อันนี้ดีกว่าใช่
เพราะฉะนั้นถ้าคุณลงทุนระยะสั้นบางทีคุณอาจจะเสียหายได้ แต่ถ้าคุณลงทุนหุ้นในระยะยาวโดยที่เป็นหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานดีเนี่ยมันก็จะทำให้ผลตอบแทนในการลงทุนเนี่ยค่อนข้างดีเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเนี่ยมาเตรียมตัวดูกันว่าถ้าสมมติว่าเราจะเป็นนักลงทุนเนี่ยเราควรจะเริ่มต้นที่ไหนดีนะคะแล้วก็ตลาดหุ้นที่พี่กิตเกริ่นไปเมื่อสักครู่มีรายละเอียดยังไงช่วงหน้าค่ะ เข้าสู่ช่วงที่ 3 ของ What's Up Spring นะคะคุณผู้ชมยังอยู่กับพี่กิตเมื่อเบรกที่แล้วเนี่ยก็พูดคุยเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนในหุ้นไปแล้วนะหลายๆคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าคำว่าตลาดหุ้นหรือคำว่าตลาดหลักทรัพย์เนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรอยากให้พี่กิตอธิบายหน่อยค่ะ
ครับ ครับ ตลาดหลักทรัพย์ก็คือเป็นสถานที่ที่มีบริษัทที่เข้ามาจดทะเบียนในตลาดเนี่ย
ค่ะ
เพื่อจะระดมทุนจากประชาชนทั่วไป
อืมค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็ ตลาดหลักทรัพย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี เพราะจะทำให้บริษัทต่างๆ ที่ต้องการเงินทุนเนี่ยสามารถมาระดมทุนในตลาดได้ โดยการออกหุ้นเพิ่มทุน แล้วก็ขายให้กับประชาชนทั่วไป
ค่ะ อืม
แต่ส่วนใหญ่ปัจจุบันส่วนมากหุ้นเนี่ยก็จะขายให้กับลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์ หรือเราเรียกสั้นๆว่าโบรกเกอร์เพราะว่าโบรกเกอร์เนี่ยจะเป็นตัวแทนรับจำหน่าย
ค่ะ
ตัวหุ้นออกใหม่เหล่านี้
ค่ะ
ซึ่งส่วนปกติเนี่ยหุ้นพวกนี้เวลาเข้าตลาดเนี่ยในช่วงหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเราจะเห็นว่าหุ้นพวกนี้เวลาเข้าตลาดใหม่ๆเนี่ยราคาขึ้นมาเยอะมาก
ขึ้นเลย20 เท่าอะไรเงี้ยค่ะ
บางทีหุ้นจอง บาท 60 ตังค์เปิดตลาดขึ้นไปปิดตั้ง 4 บาทอย่างเงี้ย
อืม
โหผลตอบแทนนี่แบบ 2 3 2 200% ภายในแค่วันเดียวอย่างเงี้ย
<laughs> ค่ะ ใช
วันเดีย่วใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้แบบว่าหลายคนเนี่ยก็อยากจะได้หุ้นอย่างนี้เขาเรียกหุ้นจอง
ค่ะ
นะหรือหุ้น IPO
อืม
หลายคนก็อยากจะได้หุ้นพวกนี้ก็ทำไงจะได้หุ้นพวกนี้ก็ต้องไปเปิดบัญชีเป็นลูกค้าของบริษัทหลักทรัพย์หรือโบรกเกอร์ที่พูดถึงเนี่ย
ค่ะ
ในบริษัทโบรกเกอร์ก็เมื่อกี้ตอนที่เบรกที่ผ่านมาเราก็ได้ขึ้นหน้าจอไว้แล้วว่ามีบริษัทหลักทรัพย์อะไรบ้างที่เราพอจะเป็นลูกค้าได้ถูกไหมฮะแล้วเราก็เลือกดูว่าบางทีถ้าเราสนใจหน่อยแล้วก็เปิดหนังสือพิมพ์อ่านเรื่อยๆแล้วเราก็คอยสังเกตว่าเอ๊ะบริษัทไหนเนี่ยที่เขามีหุ้นเปิดขายหุ้น
ค่ะ
IPO หรือหุ้นจองบ่อยหน่อยแล้วก็ไปเป็นลูกค้าบริษัทนั้นก็ดีเพราะจะทำให้เรามีโอกาสที่จะได้หุ้นจองเหล่านี้มากกว่าคนอื่น
ค่ะ อืม ก็คือศึกษาหาข้อมูลด้วยตัวเองอันนี้ดีที่สุดเนาะค่ะ
ใช่ครับก็ไปเปิดพอร์ตกับบริษัทโบรกเกอร์นั้นเสร็จแล้ว แล้วก็เริ่ม ลงทุนหุ้นด้วยตัวเองแต่ทีเนี้ยก่อนจะไปถึงลงทุนหุ้นตัวเองก็อย่างที่บอกอย่างเบรกก่อนก็ว่ามันมีเว็บไซต์
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งที่เมื่อกี้เราขึ้นไปทดลองสร้างพอร์ตจำลอง
ทดลองก่อนค่ะ ไม่ต้องใช้เงินจริง
จนกว่าเราเริ่มรู้สึกว่าเราลงทุนเองแล้วได้ผลตอบแทนที่ดีแล้วเนี่ยถึงตอนนั้นเนี่ยแล้วเราก็ค่อยๆมาลงทุนจริง
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
ก็ตอนนี้เรามาพูดถึงว่าตัว
ค่ะพอร์ตจำลองค่ะ
พอร์ตจำลองก็คือที่คุยกันก็บอกว่าแทนที่เราต้องใช้เงินเราไปซื้อหุ้นจริงๆก็ไม่ต้องเราสามารถที่เราจะทำทดลองซื้อทดลองขายสมมติเราศึกษาเราเริ่มจากการศึกษาก่อนว่าเราสนใจหุ้นในกลุ่มอุตสาหกรรมไหน
ค่ะ
ค่ะ
เพราะอย่างที่เราคุยกันเบรกก่อนนะนี่ที่เราบอกว่าในตลาดหุ้นเนี่ยมันมีหลายหมวดธุรกิจ
ค่ะ
มีหมวดธนาคารหมวดพลังงานหมวดสื่อสารหมวดพาณิชย์หมวดอะไรต่างๆมีอะไรเต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเราสิ่งที่ดีที่สุดก็คือเราต้องเลือกก่อนว่าเราจะอยากสนใจในลงทุนในหมวดไหน
ใช่ อืม
บางทีอาจจะ จากความสนใจส่วนตัว
ค่ะ
ว่าเราสนใจเราเป็นแบบคนชอบช้อปปิ้งเราอาจจะสนใจหมวดพาณิชย์ก็ได้
น่าค่ะหมวดพาณิชย์
แล้วเราแบบอย่างผู้หญิงเนี่ยแบบช้อปปิ้งเก่งเนี้ยอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบเครื่องสำอางหรือว่าเสื้อผ้าอะไรเงี้ยในนั้นมันก็มีในหมวดนั้นก็จะมีหลายมันก็มีหรือ
อ่า ค่ะ มี ค่ะ
ไปจ่ายตลาดซุปเปอร์มาร์เก็ตหรืออะไรเงี้ยมันก็มีบริษัทที่จดทะเบียน
ค่ะ
ที่เป็นทำธุรกิจประเภทนี้เยอะแยะไปแล้วก็เลือกเอาตามความสนใจความถนัดของเรา
มีโรงพยาบาลมีหลายอย่าง
นะฮะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยบางคนอาจใช้วิธีนี้บางคนอาจจะใช้วิธีว่าวิเคราะห์ก่อนว่าปัจจุบันเนี่ยอุตสาหกรรมอะไรบ้างเนี่ยที่ในประเทศไทยที่เป็นอุตสาหกรรมที่เด่นขึ้นมาหมายว่ามีการเจริญเติบโตของยอดขายมากขึ้นเป็นพิเศษเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นเพราะฉะนั้นอุตสาหกรรมอย่างนั้นก็เป็นอุตสาหกรรมจริงๆแล้วเป็นอุตสาหกรรมที่น่าสนใจ
อ่าค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปดูซิในอุตสาหกรรมอย่างนั้นน่ะในตลาดทรัพย์เนี่ย
บริษัทไหน
มีบริษัทอะไรบ้าง
ค่ะ
เป็นสำหรับผมเนี่ยผมก็จะเลือกเอาบริษัทที่มีตัวส่วนแบ่งของตลาด
ผลประกอบการค่ะ
Market Share อันดับ 1อันดับ2อันดับ3คือเป็นเจ้าตลาดอ่ะ
อืม อืม
อันดับ1อันดับ2เนี่ยเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็มันเอาแล้วก็เลือกเอา2บริษัทนี้มันถ้ามันบังเอิญมีทั้งสองบริษัทนี้ในตลาดทรัพย์แล้วก็ไปเลือกมาดูแล้วก็มาดูผลประกอบการของทั้ง 2บริษัทว่าบริษัทไหนเนี่ยมีผลประกอบการดีไม่ดีอย่างไรแล้วเราก็เลือกเพื่อจะเลือกลงทุนได้
ค่ะ
และอยากให้คุณคิดเนี่ยแนะนำพอร์ตเว็บไซต์หรือว่าพอร์ตจำลองอะไรเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ค่ะเป็นเว็บอะไรคะ
เป็นเว็บ Click2win ครับเดี๋ยวเราดูจาก
Click2win มาดูกันเลยค่ะ
Click to Win
แต่จริงๆเดี๋ยวในหน้าจอก็จะขึ้นมานะครับว่าเป็น
เดี๋ยวมี
ค่ะ
เว็บไซต์อะไรนะครับ
อ่า
ก็คือสามารถเข้าไปแล้วก็ไปเปิดพอร์ตไปทดลอง
ไปลองดูนะคะ
ใช่
เล่นได้เองหมดเลยค่ะ
ใช่ครับผมแนะนำว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราควรจะลองทดลองสร้างพอร์ตจำลองลงทุนอย่างน้อยน้อยที่สุดก็คือ6เดือน
อืม
แต่ผมแนะนำว่าสักปีหนึ่งดีกว่าเพราะว่า
ค่ะ ยังไม่ได้เล่นจริงสักที
เพราะเราตลาดหุ้นยังอยู่กับเราไปอีกนานกัชั่วกาลปาวสานเพราะฉะนั้นเราเล่นช้าไปสักครึ่งปีหรือปีหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ไม่เป็นไรเราแต่
แต่ ทำให้ความเสี่ยงเราน้อยลง
สร้างทำให้เรา
มั่นใจด้วยค่ะเพิ่ม
อืม
สร้างเพิ่มความมั่นใจเราสร้างทำให้เราแบบ
ความมั่นใจให้ใช่
เรียนรู้เรื่องการลงทุนได้วิธีที่ถูกต้องก่อน
ค่ะ
คืออันนี้เป็นสิ่งสำคัญเพราะว่าเงินทองที่เราทำงานมาเหนื่อยยากลำบากแสนสาหัสเก็บหอมรอมริบมาตั้งนานถ้าจู่ๆเราลงทุนไม่เป็นแล้วเสียหายขึ้นมา
ค่ะ มันหมดไปเลยนะค่ะ
อย่างเบรกที่ก่อนหน้านี้เราเห็นไหมว่าตอนหุ้นดัชนี 1,789 ลงมาเหลือ 204จุดมันลงน่ากลัวนะแล้วหุ้นบางตัวเนี่ยเจ๊งไปเลยก็มีนะบางบริษัทนี่กลายเป็นศูนย์เลยนะตอนช่วงนั้นเพราะฉะนั้นดีที่สุดก็คือเราควรจะเรียนรู้และเข้าใจเรื่องการลงทุนก่อนเพื่อจะได้จำกัดความเสียหายนะครับเพราะตลาดหุ้นเป็นอะไรที่เรารู้กันอยู่แล้วมีความผันผวน
ค่ะ เวลามันลงมัน ค่ะ ใช่ ใช่ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ค่ะ
สูง
เราควรจะซื้อหุ้นในราคาเท่าไหร่อะคะที่แบบเหมาะสมอะค่ะ
จริง
หมายถึงเงินลงทุนเหรออืมค่ะ
ใช่ การหุ้นอันหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะว่าเราควรจะลงทุนเท่าไหร่
คือผมแนะนำว่าคือพอร์ตของหุ้นเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยแต่ในเราเริ่มต้นจากว่าเราควรจะลงทุนหุ้นใน เป็นมูลค่าเท่าไหร่เมื่อเทียบกับสินทรัพย์ของเราทั้งหมดที่มีก่อนนะ
ค่ะ
ค่ะสักกี่เปอร์เซ็นต์ค่ะ
ครับอย่างสมมติ มันก็ขึ้นอยู่กับช่วงวัยของแต่ละคนเพราะบางคนอายุน้อยเนี่ยก็ลงทุนในหุ้นมากหน่อยก็ได้เพราะว่าลงทุนผิดพลาดเนี่ยเริ่มต้นใหม่ได้เพราะยังมีเวลาทำงานแก้ตัวอีกตั้งสมมติก่อนอายุ20 กว่าเนี่ย 20แต่
แต่ก็ไม่อยากผิดพลาด
แน่นอนการลงทุนอะไรก็ตาม
<laughs> ค่ะก็มีความเสี่ยง
มันมีความเสี่ยงโอกาสผิดพลาดก็มีอยู่บ้างฉะนั้นเอาแบบ23ถึง25เนี่ยเขามีเวลาช่วงทำงานแก้ตัวอีกตั้ง30 กว่าปีเพราะกลุ่มเนี้ยสามารถจะลงทุนหุ้นได้มากหน่อยขณะที่แบบสักคนอายุสัก50
ค่ะ
กว่าเงี้ย
ค่ะ
ก็เวลาเหลือทำงานอีกไม่กี่ปีแล้วเพราะฉะนั้น โอกาสที่จะ ให้มีความเสี่ยงมากเนี่ยไม่ได้เพราะว่าถ้าผิดพลาดเสียหายปุ๊บเงินที่เก็บหอมรอมริบทำงานมา
ค่ะ
20-30 ปีเนี่ยมาลายหายไปเนี่ยก็ตายละแล้วเหลือเวลาอีกไม่กี่ปีทำงานแล้วก็เกษียณก็ไม่มีเงินใช้ละเพราะฉะนั้นก็มันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ในช่วงอายุเท่าไหร่
อืม ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
ซึ่งในหนังสือที่ผมเขียนออมจากน้อยไปร้อยล้านเนี่ยจะบอกเลยว่าในแต่ละช่วงวัยอายุในแต่ละช่วงเนี่ยอย่างเช่น
ค่ะ ค่ะ
20ถึง30 30ถึง40 40ถึง50 50ถึง60 หรือ
ค่ะ
60 ปีขึ้นไปเนี่ยคุณควรจะลงทุนหุ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะแล้วพอสมมติคุณได้ออกมาแล้วสมมติที่ต่างว่าออกมาว่าคุณลงทุนหุ้นได้
ค่ะ ค่ะ
40% สมมตินะสมมติถ้าคุณมีเงินออมสักล้านหนึ่งนั่นหมายถึงว่าคุณลงทุนในหุ้นสัก
ค่ะ
400,000 บาทก็พอ
อืม
แต่นี่ 400,000 บาทเนี่ยอย่างที่เราทราบกันว่าในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยมันมีหลายหมวดธุรกิจแต่นี่จะลงทุนในหมวดไหนได้บ้างเนี่ย
ค่ะ เราควรจะกระจายความเสี่ยงค่ะ
กระจาย ใช่แล้วคนในสุภาษิตที่เขาว่าไม่ควรเอาไข่ไปใส่ในตะกร้าใบเดียวกันเพราะฉะนั้นแล้วก็ลงทุนในหลาย
ที่เดียวค่ะ
ๆ อุตสาหกรรมใช่ไหม
ค่ะ
ในเงิน 400,000 บาทเราจะลงทุนสักประมาณสัก 4-5 อุตสาหกรรม
ค่ะก็ทีละแสนอะไรอย่างงี้ว่าไปค่ะ
ที่ละแสนหรือแสนกว่าอะไรเงี้ยก็แล้วแต่ว่าดูอุตสาหกรรมไหนน่าสนใจหน่อยมากหน่อยก็อาจจะลงทุนมากหน่อยอันไหนสนใจน้อยลงหน่อยก็ลงทุนน้อยลงหน่อยแต่รวมกันแล้วก็ไม่ควรจะ
อืม
ไม่ควรเกินตามสัดส่วนที่เรา
ค่ะ
ได้กำหนดไว้
แล้ว ถ้าสมมติว่าเราลงทุนไปแล้วเนี่ยในมุมมองของพี่กิตเนี่ยพี่กิตคิดว่าปัจจัยอะไรที่มันจะทำให้มีผลกระทบต่อหุ้นของเราต่อบริษัทนั้นๆที่ทำให้มันมีความเสี่ยงอะค่ะเช่น
ครับ จริงๆแล้วเนี่ย
การเมืองหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
การเมืองอืม
อย่างเช่นการเมืองเราจะเห็นเลยว่าช่วงตอนที่เราเล่นกีฬาสีหนักๆและโดยเฉพาะเมื่อตั้งแต่ปลายปีที่แล้วจนถึงต้นปีนี้ที่เรามีการประท้วง
ค่ะ ค่ะมีเหตุการณ์ชุลมุนค่ะ
ความ วุ่นวายทางบ้านเมืองเนี่ยก็ทำให้ตลาดหุ้นเนี่ย เศรษฐกิจมีผลกระทบ
ค่ะ
แต่บังเอิญปีนี้กลับกลายเป็นว่า เป็นที่อะไรเป็นที่แปลกใจฝรั่งเองยังแปลกใจเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยฝรั่งขายตลอดเลยนะครับแต่ปรากฏว่าหุ้นไม่ลง
ค่ะ
ปรากฏว่าสถาบันในประเทศปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าความแข็งแกร่งของสถาบันในประเทศเนี่ยมัน แข็งแกร่งขึ้นมามากสามารถที่จะรองรับแรงขายของฝรั่งได้ทำให้
อืม ค่ะ
ฝรั่งขายก็สถาบันในประเทศสวนซื้อสวนกลับ
ค่ะ
ทำให้เราจะเห็นว่าดัชนีตลาดทรัพย์เนี่ยตั้งแต่ต้นปีมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยก็ยังสามารถขึ้นมาได้ประมาณเกือบ
ค่ะ
20% ทั้งที่ว่าเศรษฐกิจออกมาตัวเลขออกมาไม่ดี
อืม
เพราะปัจจุบันเนี่ยคน ตัวนักลงทุนเองเนี่ยเริ่มมองข้ามไปถึงปีหน้าละเพราะว่าปีหน้าเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
เราจะเห็นว่าจะมีนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจจากรัฐบาลชุดปัจจุบัน
ใช่
แล้วก็จะมีนโยบาย2 ไอตัว
ค่ะแล้วก็จะมี QE 4 อีกค่ะ
โปรเจกต์ไม่กับโปรเจกต์ 2.4 ล้านล้านบาทนะครับแล้วก็QE มาตรการ QE ของญี่ปุ่นกับของยุโรปอีกอะไรเงี้ยถึงแม้
QE เพิ่มอีกค่ะ
QE ของอเมริกาจะยกเลิกไปนะครับแล้วก็อัตราดอกเบี้ยของอเมริกาที่ขึ้น
อืม ค่ะ
กะการว่าจะขึ้นประมาณสักกลางปีหน้า ตอนนี้เขาเริ่มมองว่าอาจจะขึ้นไปเป็นไตรมาสปลายไตรมาส 3 ด้วยซ้ำไป
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการขึ้นดอกเบี้ย ที่ช้าลงเนี่ยก็ถือว่าเป็นข่าวดีกับตลาดหุ้น
ค่ะ ค่ะใช่
ค่ะ
เป็นต้น
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถที่จะส่งข้อมูลก็ได้นะคะ หรือว่าคำถามนะคะ ถ้ามีอะไรสงสัยนะคะ ก็ส่งคำถามได้นะคะใน Facebook ของเรานะคะ หรือว่าจะให้คุณคิดเนี่ย สามารถให้คำแนะนำที่ดีนะคะ
ค่ะ
กับการลงทุนได้นะคะใน Facebook ของเรานะคะใน What's Up Spring ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ซื้อหนังสือได้ด้วยของ
ใช่ค่ะหนังสือออมจากน้อยเป็นร้อยล้านแล้วก็จาก1
จากน้อยเป็นร้อยล้านครับ
1 ล้าน
ล้านเป็น 500 ล้านโห
เป็น5 ล้าน
ใช
ครับนี่สองเล่
มันเพิ่ม
่
มนี้ครับ
500เท่าเลยนะคะทำยังไงต้องมาติดตามอ่านนี่พี่กิ๊ดเป็นคนเขียนเองค่ะ
แม่บ้านที่ซื้อไปแล้วนะคะเขาเห็นโห1 ล้านเป็น 500ล้าน
ปรากฏแม่บ้าน
แม่บ้าน
รวยกว่าเจ้าของบ้าน
<laughs> แต่เขาเก็บตังค์เขาใช่
ลงทุนเป็น ก็คือการลงทุนเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นเรื่องที่หอมหวนนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีนะถ้าเรารู้จักลงทุนให้เป็นถ้าเกิดเราไม่ได้ศึกษาก่อนเนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความเสี่ยงได้นะเพราะ
ครับ ใช่
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยการศึกษาข้อมูลก่อนดีๆหรือว่าอ่านหนังสือดีๆก่อนเนี่ย
ถูกต้องครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากๆนะคะจะฝากไว้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะพูดหน้านะคะพี่คิดก็จะพาเราไป ลงสนามจริงเลยนะคะ
ค่ะ
กับวิธีการและก็เทคนิคการลงทุนด้วยนะคะ ในตลาดหุ้นนะคะอย่างไรนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ต้องไปติดตามสัปดาห์หน้า
ใช่ ดูกันดีๆจะได้ไม่ติดดอยแล้วก็จะไม่เป็นแมงเม่าด้วยนะ
ใช่ค่ะ
<laughs> จะเป็นยังไงเนี่ยติดตามสัปดาห์หน้าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่กิ๊ดมากๆเลยนะคะที่มาพูดคุยกันขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้านะคะปอกับพี่แองจี้จะพาคุณผู้ชมนะคะบุกไป ร้านอาหารชื่อดังจากญี่ปุ่นซึ่งมาอยู่ใจกลางเมืองค่ะช่วงหน้าค่ะ